สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกบัวสโรชินี เป็นแบบสวยๆจากน้องกิตนะคะ น้องกิตส่งมานานมากแล้วนะคะ เมื่อประมาณเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งแม่นิดค้างไว้ วันนี้ต้องมาเคลียร์ค่ะทุกคนดอกสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวแม่นิดจะพาทำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะเป็นคู่แบบนี้แม่นิดประกบคู่ก็คือกากเพชรใส อยู่ด้านบนแล้วก็ ตาระฆังขาวนมอยู่ด้านล่างอันนี้คือเป็นคู่หนึ่งคู่เราก็เตรียมทั้งหมด4คู่นะคะในความยาวที่100เซนติเมตรค่ะความยาว100เซนติเมตรนะคะหลังจากนั้นเราตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเพื่อให้ง่ายต่อการสอดริบบิ้นนะและแม่นิดจะพาพับริบบิ้นค่ะทุกคน เช่นเคยนะคะแม่นิดพาพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3แบบนี้นะคะประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เผื่อที่ว่าตอนสุดท้ายริบบิ้นของเราจะได้เหลือเท่าๆกันนั่นเองนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็มากดอีกด้านหนึ่งให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ สีตามใจชอบเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้และหลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนเพื่อที่จะทำฐานสีกันนะคะ ทำฐานสีหลายคนทำเป็นแล้วเนาะง่ายๆเตรียมก่อน2คู่นะคะ แบบนี้ประกบกันแบบนี้ ไม่จะเรียก1คู่เป็น1เส้นเลยนะคะทุกคนอย่างนี้ค่ะ เตรียมเป็นห่วงตรงรอยพับเลยค่ะห่วงที่1ทางซ้ายมือห่วงที่2ทางขวามือนะคะแล้วก็เอาห่วงที่2ค่ะคล้องห่วงที่1ไว้แบบนี้ แบบนี้ นี่คือทำฐานสีนะคะทุกคนเส้นที่3ค่ะ ตรงรอยพับนะคะนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่2ไว้เลยแบบนี้ค่ะ แบบนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะทุกคน สุดท้ายค่ะทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาเลยแบบนี้ค่ะอย่าลืมนะคะเส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนทั้ง4เส้นนะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราจะทำแบบนี้ แล้วสอดเข้าทางห่วงทางซ้าย แล้วล้วงเข้าตรงกลางนะคะเพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราดึงให้กระชับ ฐานสี่เรียบร้อยค่ะทุกคนฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นเราจะทำฐาน8ค่ะวิธีการนะคะจับริบบิ้นด้านบนนี้ค่ะเป็น2เส้นนี้ค่ะนะคะเราประกบคู่กันเป็น2เส้นนี้นะคะหลังจากนั้นก็พับเฉียงขึ้นมาไว้ตรงกลางแบบนี้ ตรงกลางระหว่าง2เส้นนี้ เส้นที่2จะต้องเป็นทางด้านบนเพื่อพับทับเส้นที่1ลงมาแบบนี้ค่ะพับเฉียงลงมาเลยนะ เส้นที่3จากทางซ้ายมือพับเฉียงทับลงมา เส้นที่4จากทางด้านล่างพับเฉียงขึ้นไปแต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะสอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่1ตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ เราได้ฐาน8เรียบร้อยนะคะวางริบบิ้นลงเพื่อง่ายต่อการหยิบในขั้นตอนถัดไปนะคะนี่จะพาพับ เป็นฐานส้มค่ะหยิบขึ้นมาก่อน1เส้นนี่ค่ะเส้นที่1นะคะ เส้นถัดไปให้หยิบวนมาทางขวาค่ะเส้นที่2นะ ค่อยทับขึ้นมาค่ะ เส้นที่3นะคะค่อยทับขึ้นมา เส้นที่4ค่ะค่อยทับขึ้นมา แบบนี้นะพอด้านบนค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้ค่ะให้จับเส้นด้านในสุดวางลงตรงนี้ระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนะคะแล้วเราก็หยิบเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะโค้งค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนมี4ค่ะวางลง ล่างขึ้น พอด้านบนมี4วางลงแล้วล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลงนะคะแล้วก็เส้นด้านล่างเส้นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้นะ พอด้านบนมี4วางลงล่างหมดนะคะเหลือเป็นห่วงค่ะ จับยกขึ้นมาใช้มือด้านล่างหนีบไว้เพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นนะคะจับเส้นด้านในถัดมาค่ะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำส้มนะคะทุกคนหลายคนทำเป็นแล้วนะ นี่ค่ะ สอดลอดไปอย่างนี้ค่ะ1ห่วงนะเส้นถัดมาค่ะสอดลอดห่วงที่1แล้วก็ห่วงที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ สอดลอด2ห่วงนะ เส้นสุดท้ายค่ะห่วง1ห่วง2แล้วก็ห่วง3สอดลอดให้ได้3ห่วงนะคะ1 2 3แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นทำให้กระชับเข้ามาเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเป็นผลส้มแล้วนะคะ ดึงให้กระชับเบาๆริบบิ้นกากเพชรสายของมินิน่ารักมากเลย ตรา TW นะคะเขาจะเส้นเล็กกว่า ระฆังขาวนมนิดนึงแล้วมันได้ขอบสีขาวแบบนี้น่ารักมากเลยหลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็จะมาทำส้มอีกด้านหนึ่งกันนะคะ ดึงให้กระชับเบาๆค่ะ เรียบร้อยค่ะในขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะเริ่มเส้นนี้ เราจะมานับ1นับ2นับ3เราจะเอาเส้นนี้โค้งมาลงตรงนี้โดยข้ามริบบิ้น3เส้นด้านบนนี้นะคะเริ่มเลยค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวาโดยข้ามริบบิ้น3เส้นใช้มือด้านล่างหนีบไว้นะคะปลายริบบิ้น3เส้นนี้นะคะที่เราข้ามเส้นถัดไปจะเป็นเส้นนี้เราก็โค้งข้าม3มาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ โค้งข้าม3มาเลยนะ เส้นถัดไปค่ะโค้งข้าม3มาเลย แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปนะคะโค้งข้าม3มาเลยค่ะ นะเส้นถัดไปค่ะโค้งข้าม3มาค่ะ เหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะให้จับเส้นเนี้ยโค้งมา โค้งมาแล้วสอดลอดไปใต้เส้นเนี้ยเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นที่อยู่ด้านในสุดคือเส้นเนี้ยเส้นแรกที่เราโค้งข้างสามนั่นเองนะคะแล้วดึงค่ะ เส้นถัดมานะคะโค้งมาปกติค่ะ ปลายริบบิ้นสอดไปที่เดียวกันนะคะ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นค่ะ1 2นี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะโค้งมาปกติค่ะ แล้วสอดลอดริบบิ้นไปที่เดียวกันลอดริบบิ้น3เส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทำให้เป็นผลส้มเรียบร้อยนะคะพลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้จะได้กระชับเร็วขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะในขั้นตอนถัดไปสอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดลอดไป ลอดริบบิ้น3เส้นนะคะ1 2 3แบบนี้ค่ะ ลอด3ไปเลยค่ะ สอดเรียบร้อย ครบเรียบร้อยได้เป็นผลส้มกลมๆแล้วนะคะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะทุกคนนะคะ และในขั้นตอนถัดไปนะคะแม่นิดจะพาทำเกสรตรงกลางแบบของน้องกฤษกันนะคะวิธีการค่ะเดี๋ยวแม่จะให้ดูแม่นิดจะหยิบเส้นนี้นะคะแม่นิดจะหยิบเส้นนี้เราจะสอดลอดตรงนี้ค่ะ ลอด2นี่ค่ะหยิบเส้นไหนเริ่มสอดเส้นนั้นแต่ว่าลอด2นะคะทุกคน บิดริบบิ้นค่ะบิดเหมือนทำเกสรบัวธรรมดาค่ะบิดแบบนี้ บิดแบบนี้ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ บิดเหมือนเกสรบัวนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปสอดตามนี้มาเลย นี่นะไม่ได้จะบิดแล้วสอดเลยนะคะ สอดตามที่เราทำไว้ ถ้าไม่มีนะคะให้ดูชัดๆแบบนี้ค่ะ บิดเหมือนเกสรบัวธรรมดานะคะ ลอดใต้เส้นตัวเองแล้วก็ เส้นถัดมาทางซ้ายเป็นลอดสองค่ะจะได้แบบนี้ เส้นถัดไปนะคะก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เมื่อเราจะหยิบเส้นนี้เราก็จะสอดตรงนี้มันก็จะมาออกเส้นนี้เห็นไหมคะ บิดเหมือนเดิมค่ะบิดตรงจุดตัดนี้นะคะ บิดแล้วก็ บิดลงอย่างเงี้ยเลย แล้วก็มาสอดเลยก็ได้ค่ะ บิดไปสอดเลย อย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เส้นถัดไปแม่นิดไม่สอนให้ดูแล้วนะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่ทำแบบนี้แล้วก็โค้งไปแล้ววิ่งกลับมาสอดเลยอย่างนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ กดไว้เบาๆนะคะ กดไว้เบาๆแล้วก็โค้งไปแล้ววิ่งกลับไปสอดแค่นั้นเองค่ะ สอดใต้เส้นของเรา เบี่ยง2เส้น เรียบร้อยนะคะสอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยด้วยหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน ดึงให้กระชับเบาๆพอได้แบบนี้นะคะทุกคนในขั้นตอนถัดไปค่ะ เดี๋ยวนะแม่นิดขอจัดให้เท่าๆกันก่อน ได้แบบนี้นะคะในขั้นตอนถัดไปค่ะทุกคน จับริบบิ้นเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้เอาเส้นที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะยกขึ้นมาแบบนี้ เอามาลอดใต้กลีบนี้นะคะ ลอดใต้กลีบนี้ แล้วก็บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะทุกคน บิดริบบิ้นแบบนี้แล้วสอดนะคะให้ดูที่จะสอด ก็คือสอดเข้าไปใต้นี้นะ ใต้เส้นของตัวเองแล้วลอด2เส้นค่ะทุกคน แบบเนี้ย เห็นไหมคะจะมาออกตรงนี้เห็นไหมคะ สอดเข้าไปเส้นที่เป็นผลส้มนะคะไม่ใช่กลีบตรงนี้นะที่เป็นผลส้มค่ะ ลอด2เส้นไปเลยค่ะเส้นที่1เส้นที่2นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ นะจัดตรงนี้ด้วย เมื่อกี้แม่นิดเอาออกมาเพื่อให้เห็นว่าสอดตรงไหนเนาะ เราต้องกดไว้ตรงนี้ด้วยแล้วค่อยดึงนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน แบบนี้อย่าเพิ่งดึงแน่นมากเอาโค้งๆไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไปดึงจัดตอนสุดท้ายเมื่อสอดครบแล้ว เผื่อเราอยากแบบดึงแบบ ฟูๆไว้กลีบสวยๆอีกแบบหนึ่งนะคะเอาฟูๆไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้นะคะเส้นถัดไปค่ะมาทางนี้ เอาขึ้นมาสอดตรงนี้ไว้ นะคะแล้วเราก็สอดใต้เส้นนี่แหละ อย่าลืมบิดแบบนี้ บิดเป็นโค้งๆแบบนี้แล้วก็ลงไปสอด ด้านล่างตรงนี้ค่ะ สอดเส้นที่เป็นผลส้มเห็นไหมคะออกมาแล้ว ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แบบนี้มันนี่ยังไม่ดึงแน่นเนาะยังไม่ดึงแน่นทำแบบเดียวกันเลยค่ะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะดึงขึ้นมา ลงด้านล่างกดไว้เบาๆแล้วก็โค้งกลับมาสอด แบบนี้ค่ะลอด2เส้น นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่มีบังแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ทำแบบเดียวกันนะคะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ยกขึ้นมา ลงด้านล่างกลีบ โค้ง โค้งโค้งเป็นโบเนาะน้องบอกว่าโค้งเป็นโบแล้วลงสอดด้านล่างเลยค่ะ นี้นะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นถัดไปเลยนะคะ ไม่ยากค่ะทุกคนง่ายๆค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเราสอดครบอันนี้พออย่างนี้มาถึงเส้นนี้มันจะมี2แล้วก็เอาเฉพาะคู่ด้านบนนะคะ ว่าคู่ด้านล่างคือตัวที่เราสอดกลับมาเนาะ สุดท้ายแล้วค่ะ เนี่ยเราสอดครบทั้ง8เส้นแล้วได้หน้าตาแบบนี้เราก็จะมาดึงให้กระชับลงนะคะแล้วแต่ความชอบค่ะชอบกระชับก็ดึงลงหรือชอบฟูๆก็ให้ฟูๆเท่าๆกันนะคะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตดึงลงนิดนึงนะคะทุกคน จัดตรงนี้ด้วยเนี่ยกดมาด้วยนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีขอบสีขาวก็จะสวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยเมื่อเราดึงกระชับได้เท่าๆกันแล้วก็ประมาณนี้และในขั้นตอนถัดไปค่ะทำเป็นกลีบบัวปทุมมาเลยนะคะยกขึ้นมาธรรมดาค่ะ เหมือนเดิมแล้วก็บิดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะลอดออกมาหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบบัว นี่คือชั้นที่1นะคะดอกนี้เราทำกลีบบัว2ชั้นนะ นี่ค่ะได้หน้าตาแบบนี้ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะประมาณนี้นะทำแบบเดียวกันค่ะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดครบแล้วทำครบแล้วดึงให้กระชับเท่าๆกันนะคะทุกคนเมื่อกระชับเท่าๆกันแล้วนะคะเราจะมาสอดเพื่อทำกลีบชั้นที่2นะคะ โค้งลงแล้วสอดย้อนกลับขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยสอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราสอดครบเรียบร้อยขั้นตอนถัดไปนะคะเราทำกลีบบัวชั้นที่2ค่ะ ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะบิดแบบนี้ค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้แล้วลงตรงนี้นะคะทุกคนลงตรงนี้ ลงช่องตรงนี้อันนี้ไม่ได้ดึงแน่นก็จะกระชับหน่อย ถ้าเราดึงไม่แน่นตรงนี้ก็จะสอดง่ายขึ้นเยอะนะคะทุกคน นี่ค่ะสอดลงตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะฝืนๆนิดนึงเพราะว่าตัวนี้จะมี แบบเสียดสีกันนะคะค่อยๆดึงค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ แบบนี้นะทำแบบเดียวกันค่ะวนมาทางนี้นะ ลงช่องนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย ดึงจากกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราสอดเก็บริบบิ้นค่ะพลิกกลับด้านมาแล้วก็ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรนะคะ สอดเก็บริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อย สามารถใส่เหรียญทีหลังใส่ก้านปักแจกันได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกบัวสโรชินีนะคะ ของน้องกิก ขอบคุณแบบสวยๆด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ